อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เจอกันในคลิปนี้ก็ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำตัวหนังสือกระพริบ อ่าไปไว้เป็นปุ่มเมนูในเว็บนั้น หรือตามเว็บนี้หรือส่งไปให้เพื่อนๆ หรือเราจะทำอ่าตามสไตล์แล้วครับ แล้วแต่เราจะเอาไปทำอะไรครับ ก็ ก็มีหลากหลายด้วยกันครับอ่าก็จะไปเริ่มกันเลยนะครับผมก็ผมใช้อ่าเจ้าตัวนี้ มี Photoshop ซี เอส สาม และ ซี เอส ห้า ครับที่ผมใช้ สอง ตัวนี้แต่ผมถนัด ซี เอส สาม มากกว่า ก็จะไปเล่น ซี เอส สาม ครับ ก็เปิดขึ้นมาผมเตรียมพร้อมไว้นะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะสร้างหน้าใหม่หรือเลือกภาพที่เราต้องการก็ได้ครับ อันนี้ก็สร้างหน้าใหม่ครับ อ่าภาพที่ผมจะใช้ก็สมมุติเราใช้หน้านี้ อ่าลากเข้าไปเลยครับ ครับปกติจะเป็นสีอะไรผมเล่นสีเทา อ่าถือว่าสีเทาครับ ครับเอาไว้ประมาณนี้ เรา อ่าจะตั้งเป็นยังไงนะอ่า ผมเอาเป็นว่า เอาชื่อผมแล้วกันครับ อ่าธีรวัฒน์ ถ้าถูกใจก็ขออภัยนะครับหรือจะมาแต่งอ่าอันนี้ก็คือใส่สโตรกก็คือ เติมแต่งให้สีสันภาพเราสวยงามครับก็แล้วแต่เอาสีไหนแต่นี่เราคือมาทำให้ ดูเฉยๆครับอ่าหรือจะใส่เงาใส่เงานี่ใส่ตรงนี้ครับใส่เงาตัวอักษรครับ ก็เลื่อนลงมา ครับไม่ยากเลยนะครับ อ่าถ้าเราจะให้มันกระพริบหรือทำภาพเคลื่อนไหวหรือ อ่ายังไงให้กดมาที่ปุ่ม Windows ครับผมและคลิกที่ Animation ครับก็จะมีแถบด้านล่างขึ้นมาอย่างนี้ครับ จากนั้นให้เพื่อนๆครับสร้างโฟลเดอร์ใน แถบด้านล่างขึ้นมาครับ ครับ แล้วก็ปิดตาครับ อ่าแล้วก็สร้างขึ้นมาอีกครับแล้วก็เปิดตา ทำไปเรื่อยๆครับ ปิดตา โอ้โหช่วงนี้ฝนตกขออภัยด้วยนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วลองไปกดเล่นเลยครับ อ่ามันอาจจะไวไปหน่อยครับก็สามารถ คลิกแล้วก็ชิปคลิกมาที่นี่แล้วก็เปลี่ยนเลยครับเอาประมาณ ศูนย์จุดสอง ก็จะประมาณ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราจะเลือกรูปแบบเร็วหรือยังไงหรือกำหนดเองเนี่ยโดยข้างล่างนะครับกำหนดเองก็จะตรงนี้เราจะเลือก แต่สมมติเพื่อนๆไม่ชอบอย่างนี้อยากให้มันค่อยๆหายกระพริบแล้วก็ค่อยๆหายลงก็ จะเป็นวิธีนี้ครับ ลบก่อน อ่าให้เพื่อนเปิด แล้วก็ปิดตา แล้วมากดที่อ่าวงกลมนะครับเยอะนะครับวงล้อมตรงนี้นะด้านนี้ครับแล้วก็เอาสัก เอาคลิกเลือก on layer ครับแล้วก็เอาประมาณเราจะเอาประมาณ กี่โฟลเดอร์นะครับด้านล่างครับเอาผมเอาห้าก็แล้วกันครับ อ่าคลิกเลยครับ ครับผมเอาตั้งไว้ที่สองนะครับ ศูนย์จุดสอง นี่ครับเราจะทำให้มันแบบว่า ภาพต่อไปจะเป็นยังไงหรือว่าจะเอาภาพอื่นมาเติมใส่ก็ได้ก็แล้วแต่พวกเราครับแต่อันนี้ผมมาเบื้องต้นแค่ภาพกระพริบครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้หรืออาจจะรู้แล้วบางส่วนหรือยังงงยังไง ก็ลองเล่นดูครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม เราจะมาใส่อันอื่นใส่เพิ่มก็ได้ครับผม แต่ว่า อ่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมก็ ลองทำโชว์สักหนึ่งตัวอย่างครับผม ก็เซฟก็ไม่ยากครับผม ก็แค่เข้าไปที่ไฟล์แล้วก็ save for web ครับ อ่า แล้วก็เซฟเลยครับ ผมจะเลือกเซฟไปที่เดสก์ท็อปแล้วหรือตั้งชื่อว่าอ่า ภาพเคลื่อนไหว ครับผม เซฟแล้วโอเค อ่าครับเซฟเสร็จแล้วหรือจะออกหรือจะแต่งเติมอะไรก็ได้ เราจะเลือก ก็แล้วแต่เราครับ คือผมเซฟไว้ที่นี่นะครับ เราจะมาเปิดดูกันครับก็ที่นี่ครับผม ว่ามันเป็นยังไงครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม สำหรับผมก็เอาไปทำได้หลายด้านครับ อย่างเช่น อ่า นี่ครับผม ผมเอาไปสร้างอ่า อ่า นี่ครับผมผมเอาไปสร้างแต่ง นี่คือ สร้างเล่นแล้วแต่เราเลยครับ อันนี้ง่ายๆครับ อันนี้คือเว็บไซต์ส่วนตัวของผมครับ ก็จะมีหลายเว็บไซต์อยู่ครับ ก็คือผมทำธุรกิจหนึ่งอยู่ ครับลองมาเล่นดูนะครับ เดี๋ยวเราใส่อ่าคลิกใส่ลิงก์เพิ่ม ก็คือพวกนี้ก็ใช้โปรแกรมที่ผมทำอยู่นี่นะครับ ก็ ง่ายๆก็ไปใช้ได้ตามสะดวกของเราเลยครับ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส
ครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ